เข้ามาหาประธานสงฆ์
เดินทางขึ้นเขาคิชกูฏกัน
โยมเข้าไปด้านโน้นประตูซ้ายมือด้านโน้นเนาะด้านนี้เอาไว้เป็นทางออกนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็จะได้สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย ในการมา นมัสการปิดทองรอยพระบาทแล้วก็มาแสวงบุญบนเขาคิชฌกูฏแห่งนี้เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อความสวยงาม ส่วนญาติโยมมาแล้วยังไม่มีเครื่องสักการะก็เชิญบูชากันด้านนี้ได้ ตามศรัทธาราคาบุญนะจ๊ะ จะมากเป็นน้อยก็น้อย ปัจจัยสี่โยม
สมชาย หมอกหรือฝุ่นเนี่ย ฮะ สมชายหมอกหรือฝุ่น
ที่เดินอยู่
จะล้มไหมเนี่ย
บุญความจะช่วยเราท่าน ให้อายุวันโนมีสุขโภคะละมีโภคาลาภะสมดังใจหวัง
นี่ ฝุ่นนะคะไม่ใช่หมอก ฝุ่นจากดินแดง
โพ
เราก็เดินไปเรื่อยๆถึงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
ทองใต้โพเงินเป็นใต้เป็นหน้า ทองนะจ๊ะ
มุ่งหน้าสู่เขาคิชกูฏ
แค่นี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ไปปักเหน็บแบงแผ่นบุญปักโพทองด้านหน้าองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชจะมีโพสมมุติโพพ่อโพแม่
ไม่รู้เมมจะเต็มก่อนหรือเปล่า แต่ก็ถ่ายไปเรื่อยๆก่อน ปล่อยแฟงไว้บ้านตัวเดียว
จำลองอยู่ด้านโน้นนะจ๊ะ
แต่พ่อกับแม่มาไหว้พระกัน
เพราะฉะนั้นมีโอกาสมีศรัทธาก็มาร่วมด้วยช่วยกันด้านนี้
เดินขึ้นบันไดละ
ต่อแบงค์แข่งบุญสร้างกุศลร่วมกันพ่อคุณแม่คุณ
จะ 40ละ
เศรษฐีใจบุญแม่คุณใจพระนักบุญชั้นแนวหน้านักศรัทธาเมืองไทย
แต่ก็ใจสู้ ไปเรื่อยๆ
วันนี้มาถึงลานบุญลานพิธีลานบาทแล้วก็อย่าเพิ่งเดินหนีกันไปไหนนะโยมเนาะอย่าเพิ่งเดินหนีกันไปไหน
มีแต่คนแก่มาเดินทั้งนั้นเลยเนี่ย เขาไม่ดี คุยคนเดียว
มาปักเลยแบงค์มาแข่งในบุญมารับบุญใหญ่ๆบุญดีๆ
ฮะ
ไอ้มึงเอาอันนี้ไปว่างนี้
ก่อนจะกลับ
ไม่เอาไม่เซอร์ไพรส์หรอกใครให้เอามาล่ะ
อ๋อมันเอาน้ำออกไปแล้ว
<laughs> เออมีน้ำแล้วไม่ต้องห่วง เดินดีๆสุภชัยรองเท้า มีอะไรให้เคาะอ่ะ เก็บภาพตลอดเส้นทาง ด้วยวิดีโอ ถ่ายจากข้างหลัง เดี๋ยวค่อยไปถ่ายข้างหน้า ถึงนี่แล้ว นี่ไงสุบชัย มุมที่ถ่ายกับโก้อะ นู่นน่ะ ข้างบนน่ะ มุมที่เคยถ่ายกับโก้อะ เอาเรื่องดีเดินขึ้นบันได <sighs> สู้สู้ ไปเรื่อยๆ โอ้ย สะดุดบันได <laughs> มุมนี้นะคะ ที่เคยถ่ายรูป อ้าว คนแก่เดินเร็วๆ ไหวเปล่าวัยรุ่น <laughs> ไหวปะเนี่ย ไหวเปล่า โดดจิบจิบ ไม่ค่อยซนเลยนะ มองแต่ทางไม่ได้มองบันไดแล้วก็สะดุดดิ่ง เอาเสื้อมาเปลี่ยนปะเนี่ย ไม่ เอาวิ่งดิวิ่งดิ เหนื่อยกันพักก่อนนะคะ นี่หมอกนะคะ เหนื่อยพักก่อน อ่ะ เอาวัยรุ่นนำก่อนเลยวัยรุ่น
มาถึงเลย มาทางลง เดี๋ยวบาง
วัยรุ่น50บวกนำหน่อยดิ50บวกนำหน่อยดิไหนดูหน้า นี่50บวกนะคะ อีก1 ปีจะครบ60เอาไป เออ ไปนำหน้า ดึงแล้ว อุ้ย สะดุดอีกละ เขาบอกว่าใครที่จับราวคือคนแก่นะคะ
ถ้าไม่จับก็เป็นลมไปเลย
<laughs>
ไม่ทัน
<laughs>
เข้าไปใกล้ๆครับ ไปรับของที่ระลึกพยันท้าวเวสสุวรรณสายมงคลไข่มุกโภคทรัพย์ได้ทุกคนครับ
เฮ้ย เหงื่อออก น้ำมนต์ยัง ในทางชันแล้วนะคะ ขึ้นบันไดน่าจะ50ขั้นขึ้น เหนื่อยนิด นึง เอง อึดใจ ดันก้นหน่อย ไหวไหมสุบชัย ดูหน้า แววเรียกแม่ดิ เออ บอกแม่สู้ดิ
นี่กลิ่นควันไฟ กลิ่นฟัน
แม่เช็ดเหงื่อละ
ปกติ มนุษย์ทุกคนสามารถทำได้ อยู่ที่ว่าจะทำหรือไม่ทำ
น้องระวังน้อง
หนูก็จะเป็นมนุษย์ที่ทำได้ ใจไม่เคยอุ้มขึ้นหรอ
เออ นายกินมาม่าหรือน้ำชา ร้อนกินน้ำร้อน
ยังไม่หิว
สดน้ำร้อนๆ
น้ำไหม
น้ำอะไร
น้ำชา น้ำชาร้อนๆหรือจะมาม่าร้อนๆ
นี่ นาบด้วย เอาไม้หน้าสามนาบเลย เอาก็นะ
น้ำชาอยากได้โมเมนต์เนี่ย ถือน้ำชามาให้อ่ะ <laughs> เนี่ยแบบเนี้ย ดูแล้วจะเอามาสาด <laughs> ไม่เอามาให้กิน
อย่างกับโดเรมอน ไอ้จ้อยเอาอะไรมาเนี่ย
ไอ้นั่นอาหารเขาเรียกอะไรนะ
อะไรนะ
ข้าวกล่องอาหาร
สุบใช้อยู่ทางนี้ ทางนี้
ไม่ต้องกลัวอดเลย
ขนมก็มี
เขียนหน้าตั้งใจหน่อยทิชชู่
<sighs>
กำลังศรัทธา หรือท่านใดอยากจะร่วมบุญใหญ่ก็เชิญจากบุญกระเบื้องหลังคาอุโบสถ
สีหน้า ไหวเปล่า ฮะ
แผ่นละ 19 บาท
ไหวเปล่าเนี่ย
กระชัง100 บาทไม่ว่าจะเป็นกองบุญใดก็ตาม
ดวงเศรษฐีเจิมโทรศัพท์
ถึงแล้วนั่นไง
ประธานสงฆ์ได้เลยนะจ๊ะ เข้าไปหาประธานสงฆ์ได้เลย เอาฝากโยมไปนิดนึงโยมนะจ๊ะสามีภรรยาพยายามจะทำหายนะโยมนะ
เห็นเขามั่งดิ
เดี๋ยวอาจจะไม่ได้คืน เพราะฉะนั้นก็ มาด้วยกันก็พยายามจะทำร่วง จะทำหาย สามีก็อย่าทำร่วงภรรยาก็อย่าทำหาย
เปรียบเสมือนถังเงินถังทองตรงนี้ลูก
การไหว้พระ
ถังเงินทางซ้ายถังทรายทางขวาลูกเนาะ
ขององค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ บนยอดเขาคิชฌกูฏแห่งนี้ การบูชาครั้งนี้ จงเป็นไป
ต่อไปก็
สาธุสาธุขอให้สำเร็จทุกประการชีวิตรวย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 กันตายรวยกันตาย
ปิดรอบหรือยังกระเป๋าเจิมโทรศัพท์ ทำ แบงค์ขวัญถุงนะโยมนะ
ทำไปหลายอย่างจะไม่เป็นเรื่องง่าย
แบงค์ขวัญถุงก็เข้าไปหาประธานสงฆ์ได้เลยโยมจ้า
เราต้องตั้ง
เจิมกระเป๋าเปิดดวงเศรษฐีเปิ
ที่กองบุญยอดเขาคิชฌกูฏให้อย่างอาชีพทำสิ่งที่เราได้อธิษฐานนั่นแหละ
ดดวงเศรษฐีเปิดหน้าที่การงาน
ในการที่เราอธิษฐานแล้วก็ไปทำจะได้สำเร็จ
ตอนนี้ ประธานสงฆ์
เพื่อใจเทวาเทวดาได้เล็งเห็นเป็นพยานจะประทานพรให้ถึงที่ถึงบ้านเลยแหละ
ของ เดี๋ยว
เสร็จแล้วก็ลุกไปลุกบาทนู่นนะ เดี๋ยวชุดใหม่ข้างหน้าด้านหลังนะก็จะได้เข้ามาแบ่งพื้นที่กันแล้วไม่ต้องนั่งนาน มากันนั่ง เราจะได้บุญด้วยกัน ก็เสียค่ารถหมดค่าน้ำมันเดินขึ้นมานี่ก็เหนื่อย ได้เหงื่อไหลหยดเหมือนกันนะ กว่าจะเดินทางมาถึงเนี่ย ถ้าคนไม่มีศรัทธาในใจถอดตั้งแต่นู้นลานศรีวลีมาไม่ถึง นั่งรอเพื่อนอยู่ด้านนู้นแหละด้านล่างนะ เสียค่ารถมา200เลยยัง ขึ้นมาไม่ถึงรอยพระพุทธบาท เสียค่าผ่านอีก40 240มาถึงแค่ลานศรีวลี นะ เพราะฉะนั้นก็บุญเราต่างกัน เราถือว่ามาถึงรอยพุทธบาทนี่ถือว่าเรามีบุญแล้ว หัวใจของงานประธานของบุญรอยใหญ่เนี่ย พิธีการปิดทองกันมาปีนี้เป็นปีที่169แล้วนะ169นะแม่นะปีนี้เนี่ย สาธุ <laughs> มาจากไหนล่ะเนี่ย นครปฐมโอ้ยมากันหลายจังหวัด สุพรรณบุรีนครปฐมกรุงเทพมหานครปทุมธานีนครนายก ตั้งใจเอาจ้ะตั้งใจอธิษฐาน มาแล้วตั้งใจหลังจากนั้นจะถ่ายรูปจะ ทำอะไรไปปิดจุดไหนก็แล้วแต่ทางโน้นล่ะ พระประธาน นะมามิหัง
นะมามิหัง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องสักการะบูชา
เครื่องสักการะบูชา
ต่อรอยฝ่าพระบาท
ต่อรอยฝ่าพระบาท
ขององค์สมเด็จ
ขององค์สมเด็จ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ณบนยอดเขาคิชฌกูฏแห่งนี้
ณบนยอดเขาคิชฌกูฏแห่งนี้
การบูชาครั้งนี้
การบูชาครั้งนี้
จงเป็นไป
จงเป็นไป
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงร่ำรวยการเงิน
จงร่ำรวยการเงิน
เจริญการค้า
เจริญการค้า
ก้าวหน้าการงาน
ก้าวหน้าการงาน
ขอให้ได้สำเร็จ
ขอให้ได้สำเร็จ
ดังคำอธิษฐาน
ดังคำอธิษฐาน
โดยทุกประการด้วยเถิด
โดยทั่วประการด้วย
สาธุ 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 รวยหรือไม่รวย
รวย
รวยหรือไม่รวย
รวย
เฮงหรือไม่เฮง
เฮง
เอาให้รวยรวยเฮงเฮงกันนะ สมความปรารถนาเอาปิดทองกัน โชคลาภสำเร็จสมความปรารถนา ตั้งใจเอาลูกตั้งใจเอา เสียค่ารถหมดค่าน้ำมันกันมาแล้ว
หนึ่งหลัง 100
แล้วเหนื่อยจะเป็นลมอยู่ลานศรีวลีลานเมตตานู่นน่ะ
หนึ่งหลัง 100 บาท
มาไม่ถึงบอกว่าขอตรงนี้ก่อน
ตอนนี้วัตถุมงคล
มากันน่ะเขามากันเป็น
เหลืออยู่3รายการนะ
10-20 คนนั่งลงลูกนั่งลงก่อนนั่งลง
แบมือนะจ๊ะ ให้เป็นเศรษฐีใหม่ใจสปอร์ตยอดนักบุญ
บูชาก่อนนะเจ้าภาพ
เจ้าภาพที่5เจ้าภาพที่6ปัจจัยใส่ตู้แล้วเขียนชื่อด้วยนะจ๊ะเขียนชื่อด้วย
สำหรับผู้ที่มาใหม่
เจ้าภาพที่5เจ้าภาพที่6เจ้าภาพที่7นะจ๊ะ
เราจะ
ต่อแบงค์แข่งบุญขอสัก100เจ้าภาพ
ก็จะได้ติดตาม
ในเวลา 4 ทุ่ม
และกราบพระ
อนุวัตอธิษฐานแล้วก็ใส่ตู้ได้เลยนะจ๊ะอธิษฐานแล้วใส่ตู้ได้เลย
สูงมองไม่เห็นแล้วค่ะ
ทำบุญร่วมชาติเอาอีก100หรือเปล่า100แบมือจ้ะแบมือ
นะโมพร้อมกันจ้าจ้า
แบมือจะสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ให้โชคดีมีความสุข
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
รวยรวยเฮงเฮงขอให้รวยเน้นเน้นรวยแน่นแน่น
นะโมตัสสะภะคะวะโต
รวยปังปังให้โชคดีสุขเกษมเป็นปีเจ้าภาพที่6เจ้าภาพที่ 7เจ้าภาพที่
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
8
มายืน
ภะคะวะโต
เจ้าภาพที่
ไม่ถ่ายให้ด้วย
อะระหะโต
8 เขียนชื่อเป็นบุญขอ
ถ่ายให้หน่อย
สัมมาสัมพุทธัสสะ
อนุโมทนากับคุณโยมชูชีพทิพย์จันดา100 บาทสาธุแบมือเจ้าภาพ
พุทธ
ขอให้รวยรวยรวย
มาเนี่ยมาเด็ก นะละเลนะ
ให้เป็นเศรษฐีใหม่ใจสปอร์ตยอดนักบุญพ่อคุณแม่คุณเศรษฐีใจบุญ
สักการะ ข้าเธอทั้งหลาย
นักบุญใจงามใจสปอร์ตยอดศรัทธาแม่นางฟ้าแม่นางสวรรค์
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
วิมานแมนเอาอีกเท่าไหร่จ๊ะ
เครื่องสักการะ บูชา
จำนวนเงินด้วยนะโยมนะ
แด่พระสงฆ์
จำนวนเงินด้วยอาจจะได้รับของมงคลได้ถูกนะจ๊ะ
ขอคุณสมเด็จ
จำนวนเงินด้วย
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ต่อแบงค์แข่งบุญสร้างกุศลร่วมกันแม่เศรษฐีใจบุญแม่คุณใจพระ
ณ บนยอดเขาคิชฌกูฏแห่งนี้
คุณโยมรุ่งที่วาใจซื่อและครอบครัวอีก
งานปีที่แล้วที่
อะไรของ
200 บาทประกาศ
โยมทั้ง
เอ้ากดอะไรเฉยเลย
อนุโมทนา ให้เป็นเศรษฐีใหม่ใจ
ไม่เอียวอ่ะ
ไม่รู้
สปอร์ตยอดนักบุญ
เพื่อความ
ถ้าผ่านไป9เจ้าภาพ
นี่แหละ
จะได้
ที่เรามาอธิษฐานแล้วก็สำเร็จ
มีที่อยู่
ฟินไม่ฟินน่ะ กินมาม่า
ให้โชคดีแม่มาละไปอนุโมทนาบาทด้วย
น้ำนี้ร้อนไม่ทันหรือว่ายังไงน่ะ
ให้โยมเอาตอนมานี่โยม
อากาศมันเย็นหรือว่า
สาธ
เดือดไม่ทันุ ฮะไหนบอกสิ
ท่านใดนำหินนำทรายมาลูกใส่ตรงนี้น้อยเทซ้ายทรายเทขวาจ้า
น้ำเดือดไม่ทันหรือว่า อากาศมันเย็น
ขึ้นมาเลย
หรือท่านใดมีจิตศรัทธาจะร่วมสร้างศาลาลานธรรมก็จะลูกใส่ตู้วางกลาง
เอาอะไร อ๋อขนม โอ้โหฟินน่ะ
เจ้าภาพ
มาม่า
อธิษฐานเป็นหินเป็นทรายร่วมกับกันใส่ได้เลยจ้า
อย่างฟินน่ะ
กรุงเทพมหานคร
ตามศรัทธานะลูกตรงนี้ตามศรัทธาเนาะ
ฮะ ตะกี้เหยียบแค่เปลือก
ดีนะโยมเนาะ
บาทสองบาท
ต่อสัก
โอ
ก็เป็นแค่ขอ้งศาลาลานธรรมได้จ้าลูกตามศรัท
ยอย่างฟิน
ขออนุโมทนากับคุณโยม
ธา
ลำพวงเบิกลำพึงเป็นอะไรอ่ะ กระทุบใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก็ตกเขาหรอก
เออจับนะทุบอะ
ทุบก็ต้องจับนายเป็นเด็กอยู่เลยอ่ะ
พอแล้วมั้ง one two three อ้าว 15วิแล้ว
เกินแล้วเกินแล้วเกินแล้ว
ลง TikTok ไงวะ
วันที่15 พรุ่งนี้
เดินทางขึ้นเขาคิชกูฏกันนะคะ
วันพรุ่งนี้ถามโยมโยมบอกพรุ่งนี้เป็นวันรวย
ตอนนี้ก็ รู้สึกหอบนิดเหน
ก็ขอให้ รวยื่รวยกันทุกคนนะโยมนะ
อยหน่อย เราไม่รู้ว่า
มีโชคมีลาภมีโชคมีชัย
ภายในกี่นาทีเราจะถึงกัน
มีโชคมีลาภแต่ก็อย่าลืมข้าวเหนียวด้วยนะโยมนะ
ขึ้นไปกันแล้ว
ยังอยู่นะ ตอนช่วงนี้ใครจะเจิมกระเป๋านะจ๊ะหลวงพ่อท่านเมตตาได้นั่งรออยู่ใครจะเปิดดวงเศรษฐีเจิมกระเป๋าเจิมโทรศัพท์ก็เข้าไปหาประธานสงฆ์ได้เลยโยมเวลาจะเข้าไปโยมเข้าประตูด้านซ้ายมือนะโยมนะหน้าพระประธานนะโยมนะ
เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่ไม่เหนื่อย
ด้านนี้เป็นทางออกโยมไปเข้าประตูซ้ายมือด้านโน้น
แต่ก็ใจสู้
เปิดดวงเศรษฐีเปิดหน้าที่การงานเปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์พระมงคลให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้น ถือว่าเป็นการสืบสานประเพณีเรียกทรัพย์เร่งลาภใครจะเจิมกระเป๋าเข้าไปได้เลยโยม หลวงพ่อท่านยังเมตตาอยู่นะจ๊ะยังเมตตานั่งรอศรัทธาญาติโยมอยู่
ใช่ไหม เออ